สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel Fanboys
เย้
วันนี้อุ่นหนาฝาคั่งมากพูดเลย
ใช่
เพราะว่าเราต้องรวมตัวกันเพราะมี Official Trailer ของซีรีส์
เรื่องเรื่องหนึ่ง
ซีรีส์ของ
ซีรีส์
ต้องบอกว่า
จะบอกว่าไงวันนี้
หนึ่งในแปดที่เราเพิ่งจะทำกันเมื่อไม่นานนี้
เมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
ไม่ต้องว่าว่าไม่นานหรอกเมื่อกี้เนี่ยเออ
สังเกต
ก็คือเป็น
และตำแหน่ง
Our Skyy เป็นเรื่องแรกของ Our Skyy สองเนาะ
เอาสกายใหญ่
Our Skyy ใหญ่ก็เลยมากลายมาเป็น Our Skyy ย่อยเป็นแบบท้องฟ้าของเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียว อย่างนี้
อ่า
ซึ่งเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวจะออกก่อนถูกไหม
ถูก
น่าจะนะ
ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
เพราะว่าเขาออกมาเป็นตัวแรกก็น่าจะได้เป็นฉายเป็นเรื่องแรก
อ๋ออ๋อเหรอเราเรา
ก็คือพอหลังสงกรานต์ปุ๊บยิงปืนฉีดน้ำเสร็จก็ยิงกันต่อเลยเนี่ยว่าสักในเพื่อนนาย
เออ ก็ไล่ยิงกันเลยนี่ไง
ก็ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ เพราะว่าก่อนจบเขาก็ไม่ได้ยิงกันแล้วนี่
ก็ไม่รู้เพราะว่าพอเขารักกันแล้วท้องฟ้าของเขามันจะเป็นยังไงไม่รู้นะ
อ่ะ
อ๋อ
เราอย่าลืมนะว่าตอนที่ตอนจบอะคือคุณหนึ่งก็ต้องไปเรียนต่อเมืองนอกเลยนะ
ใช่
เออเออ
เขาทิ้งไว้ว่าคุณหนึ่งต้องไปเรียนต่อที่เมืองนอก แล้วปาล์มก็ต้องทำมาหากินอยู่ที่
เกาะ
เกาะอ่า เพื่อรอคุณหนูเรียนจบอย่างนี้
แต่ว่าใน trailer ของ Our Skyy อันใหญ่อ่ะ เป็นเห็นไหมว่ามีการย้อนยุคนะ
หรือเขาไปเที่ยวอยุธยากัน
หรือเขาแกล้งเรา
เออ
หรือเขาไปเที่ยวเมืองมาริกากัน
เห็นไหมล่ะ
เขาอาจจะไปเที่ยวอยุธยาแล้วก็แต่งตัวถ่ายรูปกันเฉยๆป้าอะไรอย่างนี้
เออคุณหลวงขาเงี้ยเหรอ
เราอย่าเถียงกันเลยเราไปดูกันไหมเออ
เออ
ไปดูไหม
เถอะแค่สามสิบเจ็ดวิเองไปเถอะไป
แรงมาก พี่ปอนถ้าเยอะกว่านี้ก็คือทั้งเรื่องแล้วนะ
ถูก
อุ๊ยตายแล้ว
เดี๋ยวกูจองตั๋วกลับไปกรุงเทพมึงมารับกูด้วยนะ
อืม
ขอบคุณมาก
ที่
พยายาม
บอยเฟ
ไม่ต้องกลัวนะ
ออกกลับมาแล้ว
ยังไงเราก็ได้อยู่ด้วยกัน และมันก็คงไม่มีคนมาคอยล้างแค้นเราแล้วด้วย
อ่าพูดถึงเข้ามาเลย
รู้ว่าจุดจบของฮีโร่อะมันเป็นยังไง
โอ้ย โอ้ย
อ้าวตาย
เฮ้ย
อะไรวะ
นี่ไง
โอ้ตาย
เอ้า
เฮ้ย
เอาวิภพจริงๆด้วย
ติดตามชม
อ้าว
Our
อ้าว
อะไรเนี่ย
ทุกวันพุธพฤหัสบดี
แค่เนี้ย
เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องจี
อะไรอ่ะ
เอ็ม เอ็มยี่สิบห้า และรับชมพร้อมกันทั่วโลกทาง YouTube จี เอ็ม เอ็ม ที วี
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรกูสวัสดียาวกว่าคลิปอีก
นี่คือ trailer แยกแล้วเหรอ ใน Our Skyy ใหญ่ยังมีให้กูดูเยอะกว่านี้
กูสวัสดียาวกว่าอีก
สิ่งที่เราควรจะบอก จี เอ็ม เอ็ม คือถ้าจะตัดแค่นี้อย่าตัดเลยเหอะ
ใช้ท
คืออะไรวะ
เขา
ใช้ trailer
อี
ตัด
รวม
หยังวะ
ให้เราอยากดูไง
เหมือนเดิมก็ได้ อ๋ออ๋อเพราะอ่ะอ่ะเราต้องมองด้วยว่าซีรีส์มันสั้นเนาะถ้าเขาตัดมาเยอะกว่านี้มันก็อาจจะหมดทั้งเรื่องเหมือนที่พูดเมื่อกี้อะ
อ้าว
ซีรีส์มันมีแค่สองอี
พี่ปอนเป็นอะไร
พี เองไงเออ
พี่ปอนเป็นอะไร
สามสิบเจ็ดวิแล้วก็มาแนะนำว่าเชิญรับชมได้ทางแดแดแดยี่สิบวิ
นั่นคือสิบวิแล้วพี่
ยี่สิบวิเจ้าบอกว่า trailer แค่สิบเจ็ดวิใช่โง่
เจ็ดวิ
ไม่ใช่ เราเปิดคลิปยาวกว่า
เราเราเปิดคลิปยาวกว่า trailer อีกอ่ะแต่อย่างน้อยๆมันก็น่าสนใจแล้วแหละว่า
เอ้า
มันเหมือนที่เราเดาตั้งแต่ตอน
เออ
trailer รวมเนาะว่าหรือเอ๊ะหรือว่าเป็นเป็นการทวิภงทวิภพข้ามภพหนีกันข้ามภพข้ามชาติจริงๆด้วยอ่ะ
เออ
ไม่ใช่หรอก
อ้าว
ยังไงไหนแชมป์ว่า
ก็ฟิลกูซะงั้น
มา
<laughs> มาซะเยอะเลยนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ เมื่อกี้เดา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 ว่าอะไรเดาว่ามาถ่ายมาถ่ายหนัง
เออ
อ่า
โดนหลอกหรือเปล่าโดน trailer หลอกหรือเปล่า
เออ ฉันคิดว่าฝัน
คุณน่ะเป็นคนเดา
อาจจะถ่ายหนังอยู่ก็ได้
ฉันคิดว่าฝัน
หรืออีกที่นึงคือการ
งั้น trailer แสดงว่า trailer ตัดหลอกเราสิเพราะว่าจังหวะที่เอามือมาขวางปุ๊บแล้วก็ข้ามไปอีกภพหนึ่ง
เออ
อืม
น่าจะฝันลายอ่ะ
มาเมืองขวางปุ๊บแล้วเขาก็บอกคัด
อืมอืม
นี้
ก็คือเวลาไปดูจริงๆคือคัดอย่างเงี้ย
<laughs> คัดคัดนี่คือแขนขาดนะคัดเนี่ยขาด
เออ
หรือถ้าเอาเป็นการ์ตูนหน่อยการ์ตูนหน่อยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับการ
ตัดขาดเลยกัน
reincarnation ไปแบบว่ากลับไปเกิดใหม่อีกโลกหนึ่งอะไรอย่างนี้
ไม่แต่เดี๋ยวนะ
อืม
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อะเห็นเห็นแวบๆขนาดมันน้อยนะยังสังเกตเห็น
นั่งอยู่หน้าศาลเจ้าใช่ไหม
เออ
ไม่สังเกตเห็นว่า
ศาลเจ้า
ตัวปาล์มอ่ะเขาทำท่าเหมือนตกใจที่เขาตื่นมาในร่างนี้
เขาตกใจ
อืม
นี่
เขา
ใช่
ไงนี่ไงอ่านี่ไงจริงด้วยเห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ไป
acting ไง ถ่ายละครเขาก็
เออ
ย้อนดูมาอีกรอบแล้ว
acting เฉยๆไง
พอเขาตื่นขึ้นมาอยู่ในชุดท่านเจ้าคุณปุ๊บเขาก็เฮ้อฮะเฮ้อฮะเหลือหลาว่าไง
เออ อันนั้นเห็นอันนั้นเห็น
เห็นไหมเนี่ย
แต่
เขาถ่าย
อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าศาลเจ้าถูกไหมล่ะ
ละครไง
ใช
ถูกถูก
ใช
่
ถูก
่
อืม
อะมาจะบอกนะว่าเข้าไปเรื่องเหตุการณ์ย้อนยุคนี่คือย้อนยุคอยู่ในศาลเจ้า
ปุ่นเท่าอะไรปุ้นเท่าอะไรปุ้นเท่ากงไม่ใช่ปุ้นเท่าอะไรวะ
นะ
อืม
เนี่ย
คือศาลเจ้าชื่อปุ้นเท่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เอาละ
มันคือเหตุการณ์เหมือนเขามาไหว้ศาลเจ้ากันหลังจากกลับมาจากเมืองนอกถูกไหม
ไว้ฟ้าดินเหรอ
อืม
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
อืม
แรงนะ แล้วก็บอกว่าสันก็เลยก็เลยบอกว่าอะไรนะเทพอะไรวะปุ้นเท่ากงก็เลยแบบว่าเฮ้ยฮะเยะกลับไปในอดีตนี่เหรอเออ เจ้าเคยเป็นนายแล้วคราวนี้เจ้าจะไปเป็นบ่าวซะอย่างนี้เหรอหรือไง ทำไมทุกคนงงเลยเงียบพี่พี่หลุดหรือว่าไง พี่หลุดหรือว่ายังไงหรือแบบไม่เห็นด้วย
ไม่หลุด
แชมป์
ไม่ได้หลุดคือคือกำลังย้อนไปดูจากที่พี่ปอนพูดอยู่ว่า
แชมป์ยังดู แชมป์
เออทุกคนคือทุกคนก็ไป forward ถอยไปไถมาไถไปไถมาอยู่นั่นแหละ
เออ
ไม่งง
ไม่เป็นไร
อ่ะไม่เป็นไรหรอกอันนี้มันเป็น
กำลังงงและมีข้อสงสัย
มันเป็นแค่
ว่า
ว่า
trailer ด้วยแหละ
ว่าเขาไปรับที่สนามบินขึ้นรถ
อืม
เออ
กอดกัน
อืม
เออ
แล้วอยู่ๆก็ไปอยู่ที่ศาลศาลเจ้าล้าง
ไม่ใช่ล้างเขาอาจจะไปไหว้ศาลเจ้าหลังจากกลับมาเมืองนอกที่พี่บอกไงก็คือ
เออ
ไปศาลเจ้าที่เขาเคยไปกันน่ะหรือเปล่า
ก็อาจจะนั่นไงที่จำได้ไหมที่ที่ที่อยู่บนเกาะอ่ะ
บนเกาะสีชังอะเหรอ
เออ
เอออะไรอย่างนั้นเนี่ยสามยี่สิบยี่สิบวิไม่รวมอีแนะนำช่องทางการติดต่อเรายังวิเคราะห์ได้แบบนี้เลย
แต่ แต่คือเราต้องชื่นชมปาล์มก่อน
ว่า
ปาล์มเขียนป้ายเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
Welcome back my
เออ
ถ้าได้อ่าเออ
boyfriend เพราะว่า
อ่า
เพราะว่าในเพราะว่าในเพื่อนแค่หนึ่งเดียวยัง no no help help อยู่เลย
<laughs>
แสดงว่าการทำงานที่เกาะนั้นน่ะเออทำให้เขา
เขามีพัฒนาการ ได้ฝึกภาษา
ได้ภาษาไงอ่า
help help โอเค
ว่า
เออ
โอเค
พี่ว่าอ่า Google
อุ้ย
หุย
ไม่แต่ว่าแต่ว่าอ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 ่ะเรามาคุยกันก่อนเรื่องแบบว่าสีแสง
อ้าว อ้าวนี่เรายังไม่ได้
คุณโต้
อ่า
คุยกันอีกเหรอเรายังไม่ได้คุยกันอีกเหรอ
หรอ
นานขนาดนี้
not feel สุด
ยังไม่ ไม่เราเพิ่งเออเราเพิ่งเราเพิ่งแบบว่าบ่นเพลิมบ่นพรึมบ่นพรำถึงเรื่องแบบอะไรนะทำไมมันสั้นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะพี่พลอย เอา อ่าอ่า
แล้วก็แล้วก็วิธีการเล่าเรื่องพี่ว่ามันก็ยังมีความเป็นแอคชั่นเหมือนเดิมเนาะ
อืม
อ่า
อืม
เออยังมีความเป็นแอคชั่นเหมือนเดิมแล้วก็อันเนี้ยก็มีการแบบว่าเป็นพีเรียดเบาๆที่แบบตื่นขึ้นมาในในช่วงเวลาแต่ว่าตอนท่าตื่นของปอนอ่ะมันดูเหมือนแบบมันดูอย่างเงี้ย
แต่ดราม่า
นึกออกปะมันดูเหมือนถูกผูกถูกมัดไว้ปะตอนเหมือนแบบว่าตอนที่ลืมตาแล้วแบบท่าแขน
เออ
หรือปะ
หรอ
หรือว่ายังไงวะ
ไม่เขาหรือเขาแค่มองว่าแบบอะไรวะเนี่ยชุดอะไร
ไม่เหมือนเขาดูแขนดู ดูแขนดูชุดตัวเองอย่างนี้ป้าแบบนั้น
เออ
อ๋อดูตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ดูชุดดูชุด
ใช่ว่าเอ้ยทำไมฉันมาอยู่ทำไมฉันอยู่ในสภาพนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
อ๋อสรุปคือจริงๆก็คือฝันนั่นแหละจบ
ว่าแต่ว่าแต่แต่ว่าเตียงแต่เตียงมันสื่อแถวเทเวศขนาดนี้ก็ต้องเป็นในนี่นะ
หรือว่า หรือว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์เพื่อนายเนี่ยพี่ปอนเหตุการณ์เพื่อนายที่เราดูมาทั้งหมดอ่ะเพราะว่าท่านเจ้าคุณเขาฝันเนี่ยคือย้อน
โอ้โ
ไม่
มาให้
ห
ฝัน
เห็นว่าอ๋อเหตุการณ์ที่มึงเห็นกันที่เขาไล่ยิงกันเนี่ยคือฉันฝันอยู่
ฝันแล้ว ฝันแล้วจะมาดูชุดตัวเองทำไมใช่ไหมถ้าฝันมันต้องไม่ดูชุดตัวเองสิ
ฝันว่าทำไมตัวเองโดนฟันแล้วทำไมไม่เห็นมีแผลไง
อ่
อืม
เป็น
า
อ๋อ
เหตุการณ์ในฝันเลยทั้งหมดเลยสิบกว่า อี พี ที่เราเคยดูมา
แล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็นฉากที่บ่าวบ่าวหนึ่งเดียวเดินเข้ามานวดนี้เหรอ
อ๋อ
เออบ่าวหนึ่งบ่าวหนึ่งเอ้ยยุคนั้น
เออ
ไอหนึ่งไอหนึ่ง
มีชื่อสองพยางค์แล้วนะน่าจะยังเนาะยุคนั้นน่าจะไม่มีชื่อสองพยางค์
ไอหนึ่งไอหนึ่ง
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยไอ้หนึ่งเดินมานวดขาให้อะไรอย่างงี้
น่าจะไม่ใช่ไอ้หนึ่งน่าจะเป็นไอ้เดียวอย่างเงี้ย
เออ
เออก็เป็นไปได้ไอเดียไอเดีย
ไอ้เดียว เงี้ย
อืม
คุณคุณหนู
รอดูเลย
เอง
ปาล์มเนี้ยเหรอแล้วทีนี้ก็มาเป็นคุณคุณหนูปาล์มเหรอ
เองนะหรือ
อุ้ย
เองนะหรืออย่างเงี้ยเหรอ
ฮารุฮารุ
ต้องขำอ่ะสอง
เอาหรือ
อุ้ยผิดเรื่อง
สองคนเล่นเล่นพีเรียดขำแน่ๆอะ
โอ
จะรอ้ดูว่าเวลาบทพูดถ้าเป็นบทพูดมันต้องก็ต้องบทย้อนยุคด้วยใช่ไหมคำพูดย้อนยุคอ่ะ
จริง
เออแล้วแล้วสำเนียงติดฝรั่งเนี้ย
ใช่
อืม
แล้วภูวินเป็นคนพูดเร็วด้วยไงภูวินเป็นคนพูดรัวรัว
ไม่รอดแน่แน่
พูดเร็วเออ
แต่ใดๆเดี๋ยวดูนะ
ใช่
ยังไง
ปอนเปลี่ยนทรงผมนะจ๊ะ
เออ
เออ
ทรงผมปอนทรงผมไม
เป็น่ลุก
อ๋อก็เข้าดอกกระทุ่มได้เลยอย่างเงี้ยเนาะแบบปุ๊บ
อืม โอ้
แต่เป็นทรงเปิดเขาเรียกอะไรนะเปิดกระบังใช่ไหมเมื่อกี้
เปิดเมงเปิด
เออโมเปิดเมง
อืม
เมง
เปิดเมงทรงดอกกระพุ่มดอกกระพุ่ม
เปิดเมงเออเปิดเมง
เออ
น่าสนใจ
น่าดูเพราะว่าเราก็จะมามาเป็นเรื่องแรกเลยเนาะวันที่สิบเก้านี้เลย
ใช
ได้
่
แต่เขาไม่ได้บอกนะแต่ก็โอ
อ่ะ
แล้ว
เคน่าจะแหละ
ใช่เขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกวันที่แต่ว่าเขาบอกว่าทุกวันพฤหัสพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่ง
ใช่ก็รอดู
เออ
อืม
แล้วก็ไม่ได้
ก็น่าจะเป็นเรื่องแรกแหละถ้างั้นน่ะผมว่าเพราะมัน trailer ออกมาตอนแรกอ่ะอืม
เราก็เดา เออเพราะเราเดาว่าอีกสักสามสี่วันนะก็น่าจะปล่อยต่อออกมาอีกแหละเพราะว่ามันต้องต้องคอนแบบอาทิตย์ละรอบอาทิตย์ละคู่อาทิตย์ละคู่ถูกไหมล่ะ
อืม
ใช่
เออเพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยแบบเจ็ดวันเจ็ดวันทีอ่ะ
หรือไม่ก็อาจจะต้องรอให้เรื่องนี้ฉาย อี พี แรกไปแล้วก่อนผมว่า
เออเออไม่แน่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 แต่ที่แน่ๆเรื่องไหนใส่ก่อนคงได้ฉายก่อน
จะออกตัวที่สอง เออก็จริงเนาะเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้เสร็จแล้ว
เออเออ เออเออ
อืม
เออ
ก็ลองดูครับทุกคนว่าแบบว่าอันนี้ก็เป็นอันอีกหนึ่งเรื่องเนาะที่เรื่องแยกจากเดิมที่เราเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่เราทำก็คือเราแปดเรื่องใหญ่เนาะก็เป็น Our Skyy แบบแปดภาพรวมนะครับอันนี้ก็เป็น
ใช่
Our Skyy เฉพาะของเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวนะครับ
อืม
ออกมาแป๊บเดียวจริงๆพวกเราเปิดหัวคลิปนานกว่ามาก
เมื่อกี้หายใจเข้ายังหายใจออกไม่เสร็จเลยอ่ะจบแล้ว
เออ เออเออเออแต่แต่ก็แต่ก็ด้วยความที่มันมีแค่สอง
ใช่
อี พี เนาะถ้าสมมติว่า
เออ
อืม
จะแบบว่ามาเปิดอะไรเยอะก็แบบว่าเออก็ไม่ต้องทำหรอก Our Skyy อะอย่างเงี้ยก็ทำเป็นแบบ
อืม
ก็คือดู trailer จบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแค่ เออพอเลยทีเดียวเลยก็ได้ถูกปะ
เป็นช็อตคลิป
เออ
ล่ะอืมอืมอืม
ใช่เออแล้วคุณหนูจะได้อ้อยไหมก็ไม่รู้เนาะรอบนี้
เอ๊ะ เอ
เออเออว่า
เออ
อก็ต้องดูก็ต้องดู
เออว่าคุณหนูจะยังทำไร่อ้อยอยู่หรือเปล่าในยุคนั้น
เขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะเป็นปอนไม่ใช่ปอนสิเขาเรียกอะไรนะ
ปาล์ม
ตาม
ปาล์ม
ปาล์ม
อ้อยแทน
เรามาเดาชื่อกันเถอะว่าถ้าสมมติว่าเปลี่ยนเป็นท่านเจ้าคุณกันแล้วเนี่ยปาล์มจะชื่ออะไรหนึ่งเดียวจะชื่ออะไร
ยุคนั้นชื่อปาล์มไม่น่ามีเนาะ
เออ
ไม่มี
เป็นอะไรดีอ่ะ
ลุคไหนอย่างเงี้ยเหรอ
ปาล์มปาล์มชื่อเล่นว่าเอ้ยชื่อจริงว่าอะไรนะในยุคปัจจุบันอ่ะจำชื่อจริงปาล์มได้ปะ
จำไม่ได้ ท่านเจ้าคุณ
เอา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 
เนี่ยกำลังนึกอยู่ใช่ไหม
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เอา เอานึกชื่อไม่ออก
ติดอยู่ เบรนฟ็อก
อ่าแต่คุณคุณหนึ่งอ่ะอาจจะใช้แบบที่พี่ปอนว่าได้อ่าคุณชื่อได้ชื่อคุณหนึ่งอ่ะน่าจะ
เป็นฟร็อกเป็นฟร็อก
ชื่อเดียว
ได้ทั้งสองคำเลยแต่น่าจะเป็น
ไอเดียว
เดียว
ไอ
เออ
หนึ่งก็ได้เหมือนกันเนาะยุคนั้นก็น่าจะมี
เดียวอะได้
ก็จะแบบว่า
คนชื่อหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
เดียวถูหลังให้ฉันสิ
อุ้ย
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 อืม
จันดาราข้ามน้ำแข็งมาด้วยงึกงึกเงี้ยเหรอเออเลิศเออ
เออ
อ้อยเงี้ยอ้อยอ้อยหน่อยหนึ่งอ้อยอ้อย
แน่ในเรื่องนี้คุณหนึ่งอาจจะชื่ออ้อยก็ได้ใครจะไปรู้
เออ เออ
อุ้ย
อืม
<laughs>
เดียวนวดขายฉันสิอย่างนี้
เออ
โอ้โห
โอ้โหแล้วพอย้อนกลับมาคุณหนูไล่ทุบตายเลยค่ะ
เออ
<laughs>
ไม่จะใช้ให้ฉันก็ไม่ได้ต้องว่าเอง
เออ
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 นวดขายข้าสิ
เองนวดขาให้ข้าหน่อยเป็นกระไรโอ้โห
อืม
อันนี้ย้อนไปเยอะแบบอย่าไม่ไม่ไหวแล้วดูลิเกเบาๆเอาล่ะทุกคนสิบเก้านี้ได้รู้กันแน่ว่าจะเขาพูดกันยังไงเขาจะเล่นกันแบบไหนเออเขาชื่อเขาจะผิดอะไรยังไงนะครับอย่าลืมอย่าลืมติดตามกันนะทุกวันพุธพฤหัสนะครับสองทุ่มครึ่งทาง
เออ อ่า
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับแล้วก็เอ่อบอดแคสต์ทั่วโลกนะครับกับ จี เอ็ม เอ็ม YouTube นะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าติดตาม
YouTube
React ก็อย่าลืม Channel Fanboy นะทุกคนนะเอาละ
ใช่
จ้า
ครับวันนี้พวกเราห้าคนคงต้องลากันแล้วนะจ๊ะเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์
แล้ว
Our Sky เรื่องอะไรอีกหรือเอ๊ะมีคอนเทนต์อะไรมาแซมมาแบบว่ามาโผล่มาแพร่มาให้เราก่อนแล้วก็ติดตามกันนะจ๊ะวันนี้พวกเราห้าคนไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย